น้อยบ่จ้าได้ไปเที่ยวงานอีหล่าน้อยบ่ ไปเบิ่งอีหล่าน้อยแสดงบ่จ้า สวัสดีค่ะ คุณราตรีสวัสดีค่ะ ชาตรี ขอบคุณนะคะที่แวะมา ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ากำลัง <laughs> เฮ็ดอันนี้อยู่ <coughs> ขอบคุณอัน เอฟ ซี หลาหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเป็นกำลังใจสาวทะเลเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ เอ ไอ ที่ดันๆเนาะจ้าเนาะพี่ยูเพิ่นคือบ่ดันๆจังซี่แน่เนาะพี่ยูเนาะ อ้วนพี่มากแหมพี่มักเนาะคือบ่ดันแบบนี้แน่ <laughs> อันพี่อันอันพี่ยูเพิ่นดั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 นแต่พี่มากบ่ค่อยดันปานใด พี่น้องมากขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อน เขียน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 เพราะว่าข่อยอั่นเว้านำอันนี้อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณคุณราชสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อ เออมื้อคืนเพิ่นเล่น บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่จ้ะเพราะว่า กลับมา กลับมาก็บ่ทันได้อันนั้นบ่ทันได้ บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งจ้ะปู่ตุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปู่ตุ้มจ๋า เอาคืนไม่ได้สวัสดีครับสาวทิลี่ เอาคือเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหยังมันคือ เอาคืนไม่ได้สวัสดีครับสาวทิลี่ เอาอะไรคืนไม่ได้เลยกะ ปู่พิมพ์ผิดไปหน่อย <laughs> ก็ สวัสดีค่ะคุณปู่จ๋าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา ไล่สองทางเลยไล่ไล่บ้านฟ้าด้วยปู่เพราะว่ามันอยากผ่านบ้านฟ้ามันยังไม่ผ่าน ก็เลยมาไล่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีคลิปลงก็เลยต้องดู เออ เปิดมาก็หาวเลย <laughs> ดีใจ ดีใจวันนี้มาทันอ๋อค่ะขอบคุณค่ะวันนี้มาทัน พอดีวันนี้ไลฟ์เร็วจะไลฟ์เร็วจะไปทำงานก็เลยขึ้นเร็ว ก็เลยขึ้นมาหน่อยนึงเดี๋ยวก็จะลง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะลงแล้วปู่ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์อยู่บ้านฟ้าด้วยปู่ ปู่ไอ้ที่ปู่เข้ามาเห็นเห็นเห็นในนั่นไหมเห็นหนังขายยาไหม เมื่อกี้เข้าไปกดทำไมมันไม่เห็น เห็นไหมถ้าไม่เห็นก็จะลงแล้วไลฟ์ไปก็แค่นั้น <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปมันไม่เห็นแหม เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีไหม โอ้เห็นไหมมันไม่มีอ่ะ ไม่มี เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วมันไม่เห็น เอ่อถ้าเกิดเราจะเข้าไป เดี๋ยวคุณปู่เดี๋ยวหนูลงก่อนเด้อลงก่อนเพราะว่ามันไม่มีไม่มีไอ้นั่นอ่ะไม่ได้เปิด ไลฟ์ไปก็แค่นั้นขอบคุณนะคะคุณปู่จ๋าคุณปู่เข้าไปไอ้นั่นเอ่อไลบ้านบ้านฟ้าได้เลยนะ ภาษาอังกฤษไปเข้าไปเลยตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่แสดงว่าลืมเปิดโฆษณาแก้ไขได้ครับ เออไม่เป็นไรครับปู่เดี๋ยวตัวนี้จะลงแล้ว คุณปู่คุณปู่มีมีเฟซไหมเข้าไปที่เฟซ เฟซหน่อยมาคุยกันที่เฟซได้นะคุยกันที่เฟซจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์เฟซด้วย อันนี้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่เฟซอยากอยากผ่านจ้ะอยากผ่านเฟซ ขอบคุณนะคะคุณปู่จ้ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณปู่มาเลยมาเลยกำลังไลฟ์สดอยู่ไม่มีคนเลยได้ครับได้ <laughs> ขอบคุณค่ะปู่จ๋าขอบคุณค่ะคุณชานรงค์สวัสดีค่ะ คุณชานรงค์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะคุณชานรงค์ไปบ้านฟ้าเลยเพราะว่าบ้านฟ้ากำลังไลฟ์อยู่ กำลังไลฟ์อยู่ ว่าเนี่ยลืมลืมเปิดโคก็เลยไม่อยากอยู่ละจะไปละ